大家好สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราได้ทำความสะอาดภายในบ้านไปแล้วนะคะ สามวันเนาะ แล้วก็ได้ตกแต่งโคมไฟสีแดงนะคะ แล้วก็ผ้ามงคลสีแดงตรงบริเวณหน้าบ้าน หน้าประตูบ้านแล้วนะคะ วันนี้ก็คุณพ่อบ้านก็กลับมาทันเวลานะคะ เพิ่งกลับมาเมื่อวานนี้สดๆร้อนๆนะคะ วันนี้ก็ทำงานต่อเลยค่ะ ก็คือเอ่อคุณพ่อบ้านเขาก็จะมารับหน้าที่นะคะ ในการทำความสะอาดที่ค่อนข้างจะใช้เครื่องไม้เครื่องมือหน่อย แล้วก็ใช้แรงเยอะหน่อยนะคะ โดยเริ่มตั้งแต่หลังบ้านไปเลยนะคะ จากมุมดอกไม้ของคุณแม่นะคะ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆ แต่อันนี้ก็จะอะไรอะเขาเรียกว่าใช้เครื่องเนาะ เครื่องอัดฉีดเนาะ ที่จริงๆแล้วก็ลมมัน ลมมันแรงอะค่ะ จริงๆน้ำไม่ได้แรงนะคะ แต่ก็ช่วยได้ดีมากเลย ช่วยได้เยอะ ถ้าเรา ถ้าเป็นเราทำก็คงจะใช้มือนะคะ มือกับสายเนาะ ใช้ธรรมดานี่แหละ สายฉีดน้ำธรรมดาค่อยๆฉีด แล้วก็ไม้กวาดกวาดเนี่ย แต่แบบนี้ก็คือสะดวกตรงที่ว่าไม่ต้องใช้ไม้กวาดเลยนะคะ
贺新年，祝新年，新年啊年年年，爆竹声声催人想又年。贺新年，祝新年。
จบจากมุมดอกไม้คุณแม่ก็มาต่อที่ด้านข้างค่ะ โดยพื้นที่ด้านข้างก็มีแค่นิดหน่อยนะคะ ก็เลยใช้เวลาไม่นานนะคะ
心酸，希望从今万事如。
ทีนี้ก็มาต่อด้านหน้านะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นพวกตามร่องเนาะ ตามร่องของแผ่นกระเบื้องที่ปูไว้ด้านหน้านะคะ ตบท้ายด้วยฉีดตามร่องนะคะ แล้วก็รดน้ำต้นหญ้าค่ะก็จะประมาณนี้นะคะ และนี่ก็คือภาพบรรยากาศส่วนหลังบ้านนะคะ หลังจากที่ได้ทำความสะอาดไปเรียบร้อยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะ มองแล้วรู้สึกสบายตาขึ้นเยอะเลยใช่ไหมคะ มาดูในส่วนของบรรยากาศด้านหน้าบ้านกันบ้างค่ะ หลังจากที่ทำความสะอาดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งพอมองแล้วก็ทำให้รู้สึกชุ่มฉ่ำไปถึงหัวใจเลยทีเดียวค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย